จ้า วัตถุดิบของเราในมื้อนี้ กุ้งเต้นจากคุณตาสมจิตค่ะ
หยอดงามนี่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวเดียวลุ่มอยู่มันหลาย
สะระแหน่
ผักผักเถิมพี่น้อง
งามงาม อู้หอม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 
ต้มผัก
ลวกผักอีพ่อใส่หมด
ผักตำลิงผักตำเนียนครับ
ปลาซิวทอดกรอบค่ะ
โอ้เดี๋ยวมะนาวถึงมะกอกถึงมะนาวเด้อพี่น้องมันต้มผักตำเนียน
เก็บแล้วก็ปิด
ผักตำลิงผักตำเนียนกับแจ่วบองครับ
งามงามเด้ไสก็อีพอตอนนี้
สวัสดีตอนเช้าๆจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นแม่บ้านที่บ้านค่ะ
เออ
ไว้รดน้ำผัก
เลี้ยงลูก บ่เลี้ยงเด็กนำบ่
เออ ก็เลี้ยงน้องมะลิ กำลังหดผักจ้ะ อันนี้เป็นข้างผักตำนิลของเราจ้ะพี่น้อง
ถ้ามันได้ข้างดีค่ะ มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะ
งามคัก <laughs>
<laughs> ตอนสิมาเอาก็สิบ่มีคุณนาย
มื้อนี้เฒ่าพ่อได้กุ้งเต้น เลาสิกินกับลวกผักตำนิลจ้ะ
ห่วยเราก็สิลวกผักกำนินแต่เช้าแท้ <laughs> มันแม่นบ่
<laughs> ระบาย
เดี๋ยวให้ถ้าพอมาเก็บ
จ้า
เก็บไปไว้เรียบร้อย
คนย่างนี่คนสวน อันนี้คนงานในโรงงานจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้องกำลังจะเก็บมันปลาร้าครับปลาร้าปลาแดะเสือนเค็งเสกตาเอาขึ้นไปพุ่นละครับมองกันตึงเฮินพุ่นละเราไป
<laughs> มื้อนี้แพ็คของส่งจ้ะ
ไปแพ็คอยู่พุ่นครับพี่น้องเอาขึ้นไปแน่ละโซนนึง
มีปลาร้าอะไรพอ
อันนี้ปลาซอยตัวหลงนี่ปลาซอยตัดโหเด้อครับถ้าเป็นปลากระดีเนี่ยมันจะมีเออปลาเต็บสีแดงพันอยู่ครับ
โอเคค่ะ จ้า
นี่เป็นปลาซอยกระซันมันละลงเดียว
ผู้ใดสนใจก็ทักได้ค่ะ กระปุกละหนึ่งร้อยห้าบาท
พี่น้องเพลอสนใจกะพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ละครับพี่น้องเราได้ไปอยู่ไปกินเลยเด้อเดี๋ยวกันพอ
บักพริกแม่ปางดกเด้จ้า เซาหล่นแล้ว สูตรใดก็แม่
อัน เอ็มร้อย
<laughs>
ผงชูรสยาพาราพี่น้องเอ้ย
บักพริกมันปวดหัวมันเลยหล่น
<laughs>
<laughs> ก็เลยต้องจัดพาราค่ะ
เบิ่งแหน่ พี่น้องเอ้ยบักพริกนั่นดกคัก
บัดทีนี้มันก็สิเซาร่วงเด้อจ้าพี่น้อง ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อ
เฮ็ดจั่งใดล่ะ <laughs>
<laughs> เอ็มร้อย ผงชูรส
ยาพารา
ยาพาราบดบ่แม่
แม่น
แล้วก็ผสมน้ำก็ฉีดจ้ะ
เออสองสามมื้อฉีด
ผลประเดะแล้วก็เรามาเก็บผักเด้อพี่น้องบาดนี้เก็บผักไปต้มไปโลกกินกับเจียวบองกันนะสนอก
เป็นผักที่มีประโยชน์มากมากเลยเด้อจ้ะ ผักตำนิล ปลูกง่ายพร้อม
พอเรามีเก็บยาวเด้กาว่าม้นกินได้ทั้งคือ
อืม
คันเก็บยาวโอ้ได้ตั้งหลายแล้วนี่เป็นกระตาพอละ
เก็บเผื่อซายแหน่เด้อ
เอาประมาณนี้ละพี่น้อง
ซายสิไปแกงใส่ผักหนามอยู่
พอละเก็บมัดนี่ละแต่ละมีเด็ดยาวเด็ดก็คือเราเอาไปแกงนี่
ผู้ใดอยู่ใกล้ใกล้แถวนี้อยากได้ผักตำนิลกินก็มาเก็บเรือนพ่อน้อยเด้อจ้าเด้
ยอดงามๆนี่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวเดียวลุ่มอยู่เป็นหลาย มีได้เก็บแต่หึงครับฟันเดียวอุ่นหลุดอยู่
เห็นอยู่เดี๋ยวใส่เก็บซอย
นะ ได้ตัวลูก
บรรยากาศตอนเช้าๆจ้าพี่น้อง หาแนวอยู่แนวกิน
ลมหนาวเสยมัน
หนาวเมื่อคืนลมบักแฮงหนึ่งน้องมะลิตกใจเสียงลม
นี่บ่เฮ็ดกุ้งเต้นมันสิต่ำ
พี่น้อง ออนซอนบักพริกตาสมจิตนี่ล่ะจ้า ของอีแม่ว่าดกแล้วของตาสมจิตแฮ่งดกต้นน้อยๆ จักสายพันธุ์อิหยังเด้อ เดี๋ยวทรายสิถามเลาให้ ห่าพี่น้องอยากปลูกนำ มื้อนี้ก็สิมาหาเก็บผักเครื่องใส่ป่นกุ้งจ้ะ ตำกุ้งสะระแหน่
ผักผักเถิมพี่น้อง
งามงาม มีปีนี้ล่ะอีแม่ปลูกงามคัก
แต่ว่า ผักแพรวอั่นพอเสือฝุ่นหลายโพดตอนนั้นมันละ
<laughs> ทรายว่าแล้
มันละเหลือง
ว
ลังเลยอันโจมออกจากกระถางเอามาลงนี่กำลังกำลังตั้งโตได้
อืม ทรายว่า เอ๊ะ ผักแพรวมันบ่ค่อยเป็นหยังไงง
มันโพดฝุ่นพี่น้องเอ้ย
อืม <laughs>
รถเหลืองเฮาเหลืองเฮาตายคักๆถึงเป็นอันนี้
นี่ล่ะ อยาก
เลยย้ายลง
โพดคักก็บ่ดี
นี่นี่สเปการเนี่ยนี่นี่มีต้องใส่ฝุ่นหลายเกินไปมันมีท่านงามครับพี่น้องเอาพุ่มนี้เออ
ค่ะ
ใครแน่
ผักแพรวจ้ะ แล้วก็หอมเปรย์ ผักชีฝรั่ง
พอได้อยู่ได้กินครับปลูกย่างละเล็กละน้อยครับมีได้ปลูกหลายดอกครับพี่น้องเอาพอได้ซื้อครับ สำนี้ก็พอแล้วครับซื้อ
เป็นชายอีแม่เป็นดอกจ้ะ
เออเฮาปลูกแต่เก่ามีเคยเห็นดอกรอบนี้ได้ดอก
<laughs> บ่ได้เห็นดอกเพราะว่าทราย
ไปไปเอามะนาวลูกบัด
กินก่อน นี่จ้า ป่าบักพริกอีแม่อีกป่าหนึ่ง อิหยังล่ะพ่อ <laughs>
ฮะ พ่อมาเยี่ยมหามะนาวฮีเด้มันได้หน่อยตึงหน่อยนึง
อืม
แต่ว่ารอบนี้โอเคอยู่ได้ค่ะมันจับเพอพี่น้อง
เออ หลายอยู่เดะล่ะพ่อ
เห็นบ่ ยับพอคือคือพี่น้องเบิ่ง
เห็นแล้วนี่
บ่เห็นแล้วบ่
ตูดไปบ่ได้ ข้อเข่าเสื่อม
โหโหเข้าเสริม
<laughs>
<laughs> นี่เอาหน่อยเดียวก็พอแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เราไปตำเสื้อกุ้งถ้ามันมีล้นนี่คิดว่าได้การอยู่ครับรอบนี้
อืม โอเคค่ะ บ่โดนดอกมันหน่วยใหญ่ละ
มันมักเป็นทางหลุมทางตือครับมองสีอืบๆหกๆจักหน่อย ขั้นตอนกิ่งตอนก้านนอกบางๆมีค่อยเป็นครับพันก็แปลกอยู่ยายปางบอกให้ตอนตอนนั้นพ่อกับตอนนอกนี่ครับ
บ่ออกเลยบัดนี้ บ่ออกหมาก
แต่นี้เพิ่นก็คุมมาตัดเนาะได้ทางหลุมหัวเพราะ ก็เลยเออเออซื้อๆแล้วเออมีตัด <laughs> อันนี้เบิ่งแน่หมามันกระปูดอยู่ทางหลุมเพิ่น
จ้า วัตถุดิบของเราในมื้อนี้
พอมีท่านได้เลิกปลาซิวมาอยู่
กุ้งเต้นจากคุณตาสมจิตค่ะ
เดี๋ยวเราไปล้างก่อนครับพี่น้อง
ไอ้แล้วได้งามเนาะ
ไปล้างทำความสะอาดจ้ะ
อะ
ปลาซิวก็มี
อ่า ตำเลยจ้าบักพริก
มื้อนี้ละตำเสื้อมาคิดแดงมาคิดดิบเด้อพี่น้อง
มื้อนี้เป็นแบบบ่เต้นเด้อจ้า เป็นแบบตำ ตำป่นแซ่บแซ่บ เลาย้านเผ็ดมื้อนี้
มื้อนี้มีตำแตะกระดอเด้อพี่น้องมาคลิปละ
แต่เช้าอย่ากินเผ็ดคักหลาย
เพราะว่าละตำกุ้งลงไปเสิร์ฟพร้อมนะครับกุ้งงามๆสดๆ
อืม
ต้องเน่า
วัตถุดิบจากตาสมจิตจ้ะ
ก็ได้หลายอยู่บ่พอ
ห่วยได้หลายอยู่เด้เพิ่นขายได้ร้อย
เราก็จะปรุงเครื่องแล้วจั่งตำจ้ะ
เสิร์ฟเกินนะ
เกลือ
หมดนี่ละ
ผงชูรส
อย่าลืมเนาะ
อย่าลืม <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่แซ่บ
ซ้อนหนึ่งพี่น้องผงชูรสก็ได้
จ้า
วันนี้ก็ข้าวโค มื้อนี้มีได้ใส่แจ่วโคเด้อพี่น้องใส่มะขิดแดงมะขิดดิบครับ
ข้าวคั่วนำ เผื่อผู้ใดสิไปเฮ็ดตามพ่อน้อยเด้อค่ะ
ข้าวโค
สูตรนี้ก็แซ่บ ตำบ่บัดนี้พ่อ
ฝาน เพื่อฝานมะนาวไว้ก็รู้พ่อยังละตำแต่มาเกาะแช่ตู้เย็นไว้หึง
มื้อนี้เป็นสูตรผสมจ้ะ ใส่มะกอกแล้วก็มะนาว
ยังมาเกาะมะนาวเลย โอ้คือแข็ง
ใจเย็นๆเด้อยังอีก
แช่
อันนี้
ของ
ไว้หึง
บักกอก บักกอกช่องฟรีซจ้ะ
ท่านได้ขอ
โอ้ย มันแข็งพี่น้องนี่มะนาวเด้อนี่พี่น้อง
<laughs> อืม จวด ตำก็บ่ตำละเอียดคักเด้อจ้ะ กุ้งตำพอมุนมุน อืม บ่พอใส่ปั้นแก้ม <laughs> เอาเลยพ่อ
เอาซะ เอาอีกจะเปลี่ยงน้อยเนาะ
มันต้องจี๊ดจ๊าด
อ่ะรายการ
ครบไป
ยังแต่ผักหอมนี่ละ ผักหอมลงทีหลังเนาะมันละมุนโพด
ใส่ทีหลัง สวยงาม
เดี๋ยวจอง จองก็ได้ขลุ่นบับบับมัน พี่น้องมาเด้อแซ่บๆกัน เอาแล้วแล้วเด้พี่น้องเราผักหอมลงก่อนบัด
ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ อื้อหือ อันสะระแหน่หอมเปรย์ผักแพรวหัวหอมแดง อู้หอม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 
แซ่บบ่ลูก
สุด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 
ฮะสำเนียงได้การแล้วบัดนี้น้องบัดนี้มาเด้อพี่น้องมากินก้อยกุ้งเด้อมื้อนี้ ตำกุ้ง
อืมอื้อหือ
แขนเสาเงา
โอ้ยหนูออกนำเด้อ พี่น้องมาเด้อจ้ะ
โอ้สุดยอดพี่น้อง
นี่แม่ปางกำลังทำการทอดปลาซิวจ้ะ
มันพอแล้วนะพี่น้องตอนนี้
ปลาซิวทอดกรอบค่ะ
เพราะว่ามันสิแก้อิหยังก่อนนี่มันกินได้หมดแล้วเนาะแคลเซียมบ่
โอ้ยเสริมแคลเซียมสิแก้หยัง <laughs> บำรุงกระดูกจ้า แม่เฮ็ดมันเป็นแพคือจั่งกุ้ง อันนี้กรอบด้วยค่ะ เล่าอันบีบใส่เทียจังดีเลยนี่จ้ะ
เรามาให้ต่ำกินเรามักผักชีลาว
พอวุ่นวายกับสองตายาย
หอบแล้วบ่ยาย
บ่รู้เด้อเจ้าเว้าพื้นค่อยพ่อใหญ่น้อย
นี่แม่ทอดปลา
กอบเราน่ะไหม้เพิ่นว่าพอไป
อีพ่อสิลวกผัก
ท่านนี่ได้กินง่าย
หม้อหม้อกำลังจะฮ้อนครับพี่น้องถ้ามันฟดอูจังไว้ก่อน
เออวิวดีวิวดีอะ
แต่ว่าเพิ่นก็มา
อุ้ยไปอัดกรอบเรื่องเมฆภาพนี่ <laughs> วุ่นวายคัก
โลกพักตำดิ่งครับพี่น้องกินกับอันแก้วบองครับ
เดือดเลยค่ะ
อัดกรอบมาไว้ในเด้อไส้นี่เอาดอกแซลมอน
แซ่บเลยจ้ะใส่ชิมแล้ว ทอดปลาซิว
เป็นตาสำนี่โลได้แล้วล่ะพี่น้อง ต้มผัก
ลวกผักอีพ่อใส่ฮอต
ผักตำดิ่งผักตำนินครับ
ใส่เกลือผงชูรสผลเดียวแล้ว อืม บ่ต้องลวกนานเด้อพอเดี๋ยววิตามินจะเสีย
จากนาทีกว่าๆนี่แล้วลูก
จ้า
พริก
ไปไปเอิ้นไอ้ตั้มมากินข้าวกัน
ยังอีกกรอบนึง
โอ้เสียดายเสียดายภาพนี้เท่ดี
อ๋อมีท่านได้เมิดวะ
มันฮ้อน เนาะ บ่มีทางว่าสิติดมือเขานะ
เออคือลูกใหญ่
แนวมันๆว่าติครับ
มาพี่น้อง มากินข้าวเช้าเด้อ
นี่ครับ
แจ่วบอง
ขาดบ่ได้ครับผมแจ่วบองพ่อน้อยซอยเดิม
ถ้วย ถ้วยนั่นเมิดแล้วครับพี่น้องมาถ้วยใหม่กัน
จ้ำยามใดก็แซ่บยามนั้นครับผม
อ่ะเมื่อนี้เรามีตักหลายดอกครับเมื่อนี้เรามากินกับอัน ต้มผัก ตำดิ่งนี่แหละครับผักตำนินนี่ละ ภาษากลางก็ว่าผักตำลึง มาได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับนี่มากินก้อยกุ้งมานี่ทำทำกุ้งครับพี่น้อง
โอ้เสียบักนาว
ถึงมาเกาะถึงมะนาวเด้อพี่น้องมานี่
เอ้ย
ก้อยกุ้งสดๆ
กุ้งนี่มาจากทางไหนครับพ่อ อ๋อ
วางยาตอบมีทันลูก <laughs> กุ้งนี่ได้มานำพ่อใหญ่สมจิตคือเก่าละเพิ่นไปเซิร์นต้มกุ้ง
อ๋อ
บานี้
ลวกผักตำลึง
ต้มผักตำนี่
ยกแล้วก็ปิดเด้อค่ะ
ผักตำลิงผักตำนิน แล้วเขาแห้งบ่ใหญ่
แม่นมันล่มมื้อนี้นะ
กับแจ่วบองครับ พี่น้องผู้เลิศสนใจแจ่วบองกับ พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยเด้อพี่น้องใต้คลิปนี้ละ
แซ่บคักขนาดเดะครับ เอามาจ้ำกินกับลวกผัก อื
อืม
ม
แนวนี้พี่น้องแซ่บ อ่ะแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
บ่ย้านเผ็ดบ่
อืม
ลมหนาวเด้อ
สุดยอดเลยพี่น้องแนวนี้เลยมาเด้อครับแซ่บ
สวัสดีนะครับพี่น้องครับผม อากาศหนาวเนาะครับมื้อนี้
ลม ลมเมื่อคืนนี่ละลูก
นั่นน่ะดอกนั่นเต็มเยอะ
ดอกมะไม่ย่างก็เต็มเดินบ้านอยู่พี่น้องเลย
ตัวคุณตาเหมือนเราเราปลูกเอง
เพราะเพราะรุ่นซ้อนแยงบ่ลูก เลามาแต่สาครับแต่ก็บ่ได้รู้กันครับ
คิดว่าพอเบิ่งอยู่เมื่อคืนนี้เขาซ่อนแย่งอยู่หนองสระสียาวๆจังเลย
ครับพ่อ
ชื่อมันตัวใหญ่
เราไข่มัน
ทอดปลาซิวพี่น้อง พอดีลูกเขยลูกสาวผ่านน้องมะลิเมื่อยามปู่ยามย่าก็เลยได้ปลาข้อปลาซิวแนวอยู่แนวกินมานำ ไก่กับตัวบังใหญ่มีทันทีนึงอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อรุ่นแม่ตุ ทีมงานอีสานบ้านดงน้อยทุกคนมาแซ่บๆกันเด้อครับ
หัวร้านละ นั่งเป็นก้อนเหมือนกันนะ นี่เหรอ ยังอุดปูด คนตัวข้างไหนบุ
โอ้ เอาเทละสองลูกมีไว้ได้ลูกโดด
เผ็ดบ่ครับพ่อลูกโดด
อืม
มันพอได้อยู่ละ
เราต้องเอาหน่วย นี่เด้ดนนะหน่วยขาวๆตะเกา อันนี้ คือทั้งลมมันบ่
ลูกยิบมาจากนี่แล้ว
อืม ถ้าคำพูดคือผักอ่ะ ออกหนังว่อนด้วยเนาะ
แล้วยังฟ้าได้ลูกหลังสงกรานต์ด้วย
อ่านถึงว่ามันงวดตัวเอง
หาปลาอยู่นะได้ปลาไม่เจอ ใกล้แล้วนะน้อย
พระเจ้าพระกินกัน เราก็กินหน่องวัว
อืมลองเบิ่งได้ลูกเป่ง เป่งมะนาว
อืม
หอมเท่าเดียว
มันจะจ่อยบ่
อืม อืมที่ผัดฝาดจังหน่อยเปิดมัน พอดีเป็นยา
เราทำเด้งห่อฟงอยู่ ซ่อมดูดูเอา
กินกับแจ่วบองเข้ากันขนาดครับ <coughs> ผักตำลึง
ได้กะ
<coughs>
พักกินมีทันได้ซื้อพักอยู่พี่น้อง นี่กับพักนอกครับ เซลล์เพิ่มมาแต่คุณได้ฟันห้วยสายคนนี้
จอยทางไหนครับพ่อ <coughs>
เซลล์อยู่ทางบ้านห้วยสายคนละเปิด
อื
เบิ่งการ
ม
ฝากมา
เบิ่งการบ่ที่อิหยังก่อน
เงินจังหวัดบึงกาฬ
อืม
น้องแอมแล้วว่าฟังว่าเซลล์เจ้าแล้วฝากมาให้อยู่กินโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
เพิ่นส่งใส่กล่องมา ไอ้บุ๋ม เขาเจ้าไปเก็บแล้วก็ส่งมา
ญี่ปุ่นมันก็สิหลายเนาะครับเนาะผักหนองนะ
หลายอยู่ เขาแล้วไม่อ่อน
อึดแต่แถวบ้านเฮาบ้านเฮามีไฟใด
อืม
มันก็เพิ่นเป็นนานเป็นนานไปเลย
โอ้หอมเฮาเดียวกับก้อยกุ้ง ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับผมมื้อนี้มากินก้อยกุ้งแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้องซึ่งทอดปลาซิว แจ่วบองลวกผักสุดยอดครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ